ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ SeaWorld นะคะ
Daddy! Now you can do it!
ตอนนี้เรากำลังข้ามสะพาน นะคะ แดดร้อนมากค่ะ สามารถเผาให้ตายไปเลยได้ แล้วมีเราคนเดียวในที่นี้ที่ถือร่มนะคะ สงสัยจะเป็นคนเดียวของทาง park ด้วย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เรากลัวดำ อันนั้นคือเครื่องเล่นอันใหม่นะคะ ที่เห็นก็คือแมนทาจะเปิดเดือนพฤษภา ตอนนี้ยังไม่ได้เปิด เราได้ทันเล่นพอดี เดือนหน้านี้เอง ทุกคืนตอนช่วง spring break เนี่ยเขาจะมีการจุดพลุนะคะ แต่ว่ายิ้มอยู่ถึงวันหนึ่งแต่ว่า ไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าไม่ได้เอากล้องมา
Esta noche, ¿eh? Esta noche. Can't wait till tomorrow.
อันนั้นสงสัยจะเป็นคาเคนยิ้มยังไม่ได้เล่นเลย ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ได้เดินสะพาน ตั้งแต่ทำงานมาก็ ยังไม่ได้เดิน park ตัวเองที่ทำงานเลย แล้วก็เคยไปอควาติก้าครั้งหนึ่ง
Why can't you see anything?
ร้อนมากค่ะ โอ้ยลมพัด
I see a piranha there.
ปกติเขาไม่ค่อยเดินทางนี้นะคะ จะเดินอีกทางหนึ่งเป็นทางออกพนักงาน ทางนั้นจะโล่งกว่า โอ้ยอยากขึ้นอันนั้นจัง เฮ้ยไปขึ้นดีกว่า โอ้โห โอ้ยอยากเล่นอ่ะ แต่ไม่รู้จะเข้าไปเล่นได้หรือเปล่า เพราะวันนี้มันก็มาทำงานไม่ได้เข้ามาทางข้างหน้า อ๋อ เราต้องรอค่ะ จะไปดูเขาจะเล่นได้